10 นาฬิกากับอีก 33 นาทีครับเดินทางมาถึงคู่ที่ 4 ของรายการนะครับ คู่นี้เป็นการพบกันครับระหว่างโรงเรียนบ้านนาพูนครับพบกับ อนุบาลจรุลอง X จอมพลัง FC นะครับ คู่นี้เป็นการแข่งขันในรุ่น U12 สาย A นะครับ นี่ครับทั้งสองทีมก็พร้อมลงสู่สนามแล้วนะครับ ก็ ถ้าเป็นเสื้อชมพูแถบน้ำเงินครับนาพูนครับเสื้อม่วงก็จรุนลองนะครับ จรุนลอง X จอมพลังนะครับ เพื่อการบรรยายเราจะขออนุญาตเรียกคำหลังแล้วกันนะครับ ก็เราจะเรียกทีมนี้ว่าจอมพลังนะครับ เพราะว่า ก็จรุนลองนี่ส่ง2ทีมเลยครับ U10 กับ U12 นะครับก็เลยเราจะเรียกในรุ่น U12 ว่าจอมพลังนะครับ สำหรับรายชื่อผู้เล่นของทั้ง2ทีมนะครับสำหรับโรงเรียนบ้านนาพูนนะครับจะมีผู้เล่นดังต่อไปนี้ครับเบอร์1ครับเซฟโหดๆครับน้องออเดอร์ครับเบอร์7 EQ 41 ออโต้17น้องฮั่นนะครับเบอร์5น้องวีมเบอร์40ฟูมูลเบอร์1ต้นข้าวนะครับ41ตุมตาม12น้องซิมและ80น้องภูมิครับ ส่วนโรงเรียนอนุบาลจรุลอง X จอมพลัง FC นะครับจะมีผู้เล่นดังต่อไปนี้ครับ เบอร์9สำหรับผู้เล่นนะครับของอนุบาลจรุลอง X จอมพลังนะครับจะมีผู้เล่นดังต่อไปนี้นะครับเบอร์9น้องโอ๊คครับเบอร์17น้อง9เบอร์15น้องเติ้ลเบอร์18ฟีโน่19น้องเซเว่นแต่ใส่เบอร์19ครับเบอร์6พิซซ่าเบอร์20น้องทันเบอร์4น้องตังเบอร์12น้องภูมิและเบอร์11น้องเป็กครับ เอาละครับเรามาดูกันครับคู่นี้ครับ คู่ที่4ครับเอาแล้วครับต้องบอกไม่ธรรมดานะครับสำหรับนาคูนและเท่าที่ผมจำได้เนี่ยนาคูนได้แชมป์เก่าเมื่อปีที่แล้วนะครับ เท่าที่จำได้ครับนี่ครับต้นข้าวครับแต่วันนี้น้องต้นข้าวใส่เบอร์1ครับปกตินี่ต้นข้าวจะใส่เบอร์13นะครับแต่วันนี้ครับน้องต้นข้าวใส่เบอร์1ครับ เอาละครับมาดูกันครับคู่นี้ครับ วันนี้ต้นข้าวเปลี่ยนเบอร์ครับ อย่างที่บอกครับ ลุยต่อครับต้นข้าวครับ ต้นข้าวยิงได้แล้วครับโอ้ บอกแล้วว่าต้นข้าวนี่ทีเด็ดของทีมเลยครับ 1-0 ครับนาพูนนำ ถือว่าวันนี้เรียกว่าภารกิจที่ยิ่งใหญ่เลยครับสำหรับนาพูนครับเพราะว่านี่เป็นการป้องกันแชมป์ครับจะทำได้หรือไม่ครับสำหรับนาพูนในครั้งนี้ครับ เอาละครับมาดูกันต่อครับ เอาแย่งได้ครับไปแล้วครับโอ้โหนี่ลุยเลยครับ นี่ครับเอาอีกแล้วต้นข้าวครับเปิดไปอีคิวครับเรียบร้อยครับ2-0ครับอย่างไวเลยครับโดยน้องอีคิวหมายเลข7ครับ โอ้โหเรียกว่า โชว์โหดตั้งแต่ไม่ถึง 2-3 นาทีเลยครับ นี่ครับยิงไปเลยครับติดครับ เอาไปต่อครับ เอา ต่อบอลกันไปมา ลุยต่อครับ นี่ครับ ออโต้ครับ จ่ายมาที่น้องวิม ลุยต่อครับไปที่น้องต้นข้าว เอาอีคิวครับ วืดครับโอ้ยนี่เจตนาจะเคลียร์ทิ้งนะครับเบอร์19น้องเซเว่นครับแต่ว่าวืดไปครับ น้องวิม ไปต่อครับอีคิวจ่ายมาเบอร์17น้องฮั่นนะครับกลับมาที่น้องวีมอีกครั้งหนึ่งไปที่น้องฮั่นครับ เอาเข้าทางอีคิว ต่อไปที่น้องฮั่นยิงติดครับ อ้าวระวังครับระวัง นี่ครับ เบอร์11น้องเป๊กครับ แล้วก็ออกข้างไปทีหนึ่ง ลุยต่อครับ อ้าววืดโอ้ยระวังครับแม่เตะวืดบ่อยไปนิดนึงครับสำหรับจอมพลังครับ น้องวีมครับ ไปที่ต้นข้าว เอาคืนหลังไปครับ ลุยต่อครับต้นข้าวครับ จ่ายมา นี่ครับมาที่ต้นข้าว แล้วก็ออก ลุยต่อครับน้องฮั่นโอ้ยต้นข้าวตามไม่ทันครับช็อตนี้ รายการดีๆแบบนี้ครับก็ต้องขอบคุณด้วยครับสำหรับโรงเรียนนาข้ามวิทยาคมครับโดยท่านผู้อำนวยการครับว่าที่ร้อยตรีจุลศักดิ์สาวแดนครับขอบคุณสโมสรฟุตบอลแพร่ยูไนเต็ดนะครับแล้วก็รวมไปถึงสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดแพร่นะครับ แล้วก็รวมถึง PKP Sport ครับทีเดียวจบครบเรื่องเสื้อครับโดยพี่เอก PKP Sport ไปสั่งทำเสื้อก็ได้ครับดีไซน์สวยงามครับที่ PKP Sport ครับอยู่ตรงข้ามบิ๊กซีแพร่นะครับและต้องขอบคุณพรชัยพระเครื่องครับโดยคุณพรชัยวิภาสกุลเด่นนะครับแล้วก็พี่ฝ้ายกัญญาพรวิภาสกุลเด่นครับพี่ฝ้ายกัญญาพรวิภาสกุลเด่นก็ครูสังคมของโรงเรียนท่าข้ามวิทยาคมนั่นเองครับ เอาละครับไปต่อครับต้นข้าว จ่ายมาโอ้โหสวยงามครับเรียบร้อย โอ้โหช็อตนี้ ต้องไปเอาออกทีเด็ดแน่นอนครับช็อตนี้หมายเลข7 EQ ครับอีก1ประตูครับ 3-0 เอหรือว่า EQ อ้าวเปลี่ยนซะแล้ว กำลังจะบอกว่า EQ จะโชว์แฮตทริกหรือเปล่าโอ้ยังนะฮะ เอาใจเย็นครับใจเย็นครับยังไม่เป่านกหวีดรอก่อนครับใจเย็นๆใจเย็นๆ ไปต่อครับนี่ครับหวดไปเลยครับเอาเตะไปทีหนึ่งครับ ตอนนี้ทุกคนในสนามนี่เรียกว่าลุยแหลกกันเลยทีเดียวครับแต่ในขณะที่น้องออเดอร์ได้แต่มองด้วยสายตาครับยังไม่ได้ทำงานเลยครับตอนนี้ อย่าปล่อยให้ออเดอร์เหงานะครับสำหรับจอมพลังอย่าปล่อยให้ออเดอร์เหงาครับ ไปต่อครับ แต่ถ้าออเดอร์ได้ทำงานเมื่อไหร่นี่โหเดี๋ยวดูครับช็อตเซฟนะฮะ จะได้เห็นกันหรือไม่ครับเดี๋ยวติดตามกัน เอาต้นข้าวออกหลัง ต้นข้าวนี่ก็หลายประตูแล้วนะครับ ออน BEWZONE นี่ต้องบอกเลยครับหลายประตูแล้วครับสำหรับน้องต้นข้าว ไปแล้วเหงาใช่ไหมเหงาใช่ไหมโอ้โห ออกข้าง อย่าลืมเปลี่ยนตัวเปลี่ยนที่กลางสนามนะครับและก็ ในระหว่างที่แบบว่ายังไม่ออกมานี่อย่าเพิ่งรีบเข้าไปนะครับ เรียนรู้กันนิดนึงนะครับในเรื่องของการเปลี่ยนตัวนะครับตามกติกานะครับ เอาแล้วครับ ยังไม่ได้ทำงานครับออเดอร์ เอาแล้วไปแล้วครับต้นข้าว ต้นข้าวไปแล้วโอ้โห ออกหลัง ไปต่ออ้าวยังไงจีบีเอง มืดครับโอ้โหแปลกไปครับช็อตนี้ นี่ครับเบอร์29นะครับเอ๊ะ29ไม่ได้เขียนมาแล้วเบอร์29นะครับ เป็นตั้งเตะจะเส้นประตูครับ หวดขึ้นมาครับ สำหรับในส่วนของทุ่งโฮง U10 นี่ก็รีบพักเลยนะครับเพราะว่า จะแข่งนัดที่2เจอกับกอรี่4นะครับก็ต่อจาก2คู่นี้ครับคู่นี้และคู่หน้าแล้วก็จะเป็น U10 นะครับ พอดีทุ่งโฮงก็รีบพักเลยนะครับสำหรับรุ่น U10 นะครับ เอาแล้วครับไปต่อครับ ไปต่อครับเอาไปแล้วเจไม่เอกเจติดเซฟครับ เอาแล้วลุยต่อครับ โอ้วันนี้ทีเด็ด BEWZONE น่าจะหลายช็อตแล้วครับเพราะว่าแค่3คู่นี่ปาไป10ประตูแล้วครับโอ้โหเรียบร้อย หมายเลข21นะครับโอ้โหก็ไม่ได้เขียนมานะครับเบอร์21นะครับ40ครับ อาจจะต้องไปเพิ่มเติมนิดนึงนะครับเพราะว่าบางคนนี่ไม่ได้เขียนมานะครับเบอร์21แล้วก็อีกคนหนึ่งนะที่ ตัวใหญ่ๆหน่อยนะครับเบอร์29นะฮะไม่ได้เขียนมานะครับ เอาแล้วครับไปต่อครับ 4-0 แล้วครับตอนนี้ โอเค เอาแล้วครับได้ทำงานแล้วครับออเดอร์ทำงานนิดนึง จะได้ไม่ง่วงนอนครับ ได้แต่มองด้วยสายตามาตลอดเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ต้องตื่นแล้วครับตอนนี้นี่ครับ ออกข้าง เอาเปลี่ยนตัวไหมครับเอาอย่าลืมกลางสนามนะครับอย่าลืมกลางสนามนะครับ การเปลี่ยนตัวต้องเปลี่ยนที่กลางสนามนะครับและก็อย่าเพิ่งรีบเข้าไปนะครับ ต้องย้ำเตือนกันนิดนึงนะครับ เอารองเท้าหลุดเอาระวังครับระวังครับรองเท้าหลุด ยิงครับ EQ โอ้โหเคยมีกรณีรองเท้าหลุดและโดนใบเหลืองก็เคยมีมาแล้วนะฮะ ผูกรองเท้าให้แน่นๆเลยนะครับ ระวังรองเท้าหลุดนะครับ ออกหลัง อ๋อเมื่อกี้นะครับเบอร์21นี่น้องตูมตามนะครับจากนาพูนนะครับทำให้ตอนนี้นาพูนนำไป4ประตูเลยนะครับ ยังไงดีครับเอาเคลียร์ไปช็อตนี้ก็ออกข้างไปครับ เป็นทุ่มบอลของนาพูนครับ เอายังไงดีครับ ทุ่มบอลมา นี่ครับเอาไปแล้วไปไหนครับโอ้โห หมดเวลา ครับผมโอ้โหลูกนี้ไม่ได้ลุ้นเลยครับกลับไปว่านาพูนครับโรงเรียนบ้านนาพูนหรือนาพูน FC นะครับออกนำ อนุบาลจรุลอง X จอมพลัง FC 4-0 นะครับ กาจะยิงเลยครับเอาเริ่มครับ เตะไปเลยครับโอ้ยสนับแข้งหลุดเลยนะ เอาใส่ให้เรียบร้อยครับใส่ให้เรียบร้อย ไม่ใส่ไม่ได้นะครับสนับแข้งนี่อุปกรณ์ป้องกันนะครับ ต้องใส่ให้เรียบร้อยครับ เอาไปต่อครับติดครับ ดูซิว่าจอมพลังจะแก้ไขสถานการณ์อย่างไรครับ เอาละครับทุ่มบอลครับ ทุ่มบอลกระดอนพื้นเตะเข้าไปครับ อุ้ย ฟาวครับโอ้ไปเตะไม่ได้นะฮะ สนามฟุตบอลนะครับไม่ใช่ศึกเจ้ามวยไทยครับ เอาละครับออเดอร์จะเตะฟรีคิกครับ นั่นแหละครับเตะไปเลยครับ ออกหลัง เดี๋ยวนะ ผมว่าดูหน้าตาไม่น่าจะใช่ออเดอร์นะ ออเดอร์มาถึง <laughs> ผมก็ว่าเอ๊ะตังหงิดว่าเอ๊ะใช่ออเดอร์เปล่าไม่น่าใช่นะ <laughs> ครับ สรุปออเดอร์เบอร์หนึ่งที่ยืนอยู่ไปกองหน้านะครับออเดอร์นะครับ นี่ครับคนนี้ออเดอร์ครับ ยิงติดนะครับเอ๊ะแล้วโกตอนนี้เป็นใครเนี่ย ต้นข้าวฮะ <laughs> ต้นข้าว <laughs> เอาแล้วต้นข้าวรับบทบาทใหม่ครับวันนี้ รับบทบาทใหม่เป็นผู้รักษาประตูครับ ตอนนี้ผู้บรรยายเชียร์จรุนรองแล้วครับให้ไปถึงให้ได้ครับ <laughs> อยากเห็นเซฟของน้องต้นข้าวแล้วครับตอนนี้ ไม่โกรธกันนะนาพูน <laughs> อาจจะแบบไม่เป็นกลางนะ แม่ปกติBEWZONEนี่การบรรยายเราจะเรียกว่า ต้องเป็นกลางนิดนึงนะครับอย่าเชียร์ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งครับแต่ครั้งนี้อยากเห็นต้นข้าวเซฟครับ เลยต้องเอียงนิดนึงนะครับไม่โกรธกันนะนาพูน ยิงติดครับออเดอร์ ออกข้างครับ ไปต่อครับ ตุ้มตาม ออเดอร์ กลับไปที่ตุ้มตาม ตุ้มตามล็อก ออเดอร์ กลับไปที่ตุ้มตาม ตุ้มตามยิงครับติดเซฟจะมีใครซ้ำหรือเปล่ายัง อีคิวก็รอลุ้นครับอีคิวจะได้แฮตทริก คนที่2หรือไม่นะครับ คนแรกก็คือน้องอาร์ตี้นะครับจากทุ่งโฮงครับในรุ่น U10 ออเดอร์ ไปต่อครับตุ้มตาม ชนคานโอ้ยยังมีหลวงพ่อคานช่วยเอาไว้ครับนี่ครับฟุตบอลยังมีหลวงพ่อคานครับแต่ถ้ามีพระเครื่องไปที่ร้านพรชัยครับถนนกาดน้ำทอง เอาไปต่อครับ โอ้โหตอนนี้ครับ เรียกว่าบุกแหลกครับ เรียกว่าแชทหนักซ้ายแล้วครับตอนนี้ ออกข้าง เอา เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว เอาแล้วครับเปลี่ยนตัวโอ้เปลี่ยนกับตันทีมโอ้ดูอาการน่าจะต้องพักแล้วครับเพราะว่ารู้สึกว่า มีปัญหาที่ขานะครับ ออก ถ้าวิ่งหนักอาจจะตะคริวได้นะครับตูมตามโอ้โห เบาเบานะครับช็อตดีครับโอ้ถ้าเกิดว่าเต็มข้อนี่มีสิทธิ์เลยครับ ตูมตาม จ่ายให้กับออเดอร์ นี่ครับตอนนี้เรียกว่าได้ทำงานอย่างเต็มที่ครับสำหรับน้องออเดอร์หลังจากที่ครึ่งแรกนี่ เรียกว่ายืนอย่างเดียวครับ ประมาณ 99% ครับ ออกข้างครับอย่าได้ทุ่มบอลต่อครับสำหรับนาพูน เอาทำอย่างไรครับนี่ครับ ไปต่อครับ ไปแล้วครับตูมตามโอ้โหตีเซฟมีใครซ้ำเปล่ายังไม่มีใครซ้ำครับ เอาออเดอร์ครับ ออเดอร์จะไปแย่งบอลครับ ลุยต่อครับเอาคืนหลังไปครับ ไปที่น้องฮั่นครับแล้วจ่ายคืนหลังไปที่ต้นข้าวครับ เอาแล้ว power play แล้วครับตอนนี้คำภาษาฟุตซอลเรียกว่า power play ครับ เอาลุยแล้วครับ power play ครับ ต้นข้าวเปิดไปออเดอร์ยิงเรียบร้อย assist โดยต้นข้าวและยิงโดยออเดอร์ครับ 5-0 ครับนาพูนนำ เอาเปลี่ยนตัวครับเอาเปลี่ยนตัว โอ้โหเรียกว่า โชว์เลยครับเอาติดกำแพงครับ ไปแล้วเอาไปหน่อยไปหน่อยโอ้โหไม่ได้ครับ ถูกต้องครับนาพูนถูกต้องครับมาที่กลางสนามและรอครับ ออเดอร์ยิกโอ้ยเฉียดไปครับเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว รอก่อนนะครับรอให้นักเตะออกมาก่อนนะครับอีกคนนึงใจเย็นใจเย็น นะครับ มาแล้วครับน้องซิมมาแล้วครับแล้วก็น้องภูมิมาแล้ว เรียกว่าผู้เล่นได้เคลื่อนไหวกันแล้วครับตอนนี้ เอาไปต่อครับไปต่อครับ นี่ครับลุยเข้าไปครับลุยเข้าไปครับจอมพลังโอ้โหแต่โดนหวดไปครับ นี่ครับเบอร์4นะครับน้องตังนะครับ ติดออเดอร์ครับโอ้ยแล้วยิงติดครับ โอ้ลุยแหลกกันเลยทีเดียวครับ น้องตังออกค่ะคู่ต่อไปเตรียมความพร้อมที่ข้างสนามได้เลยนะครับ เตรียมความพร้อมที่ข้างสนามเลยครับ ทุ่งโฮงกับกอกวินครับ เตรียมความพร้อมที่ข้างสนามในเวลานี้ได้เลยครับ ไปต่อครับออเดอร์ เอาส่งมาน้องซิมน้องซิมจริงเรียบร้อย น้องซิมหมายเลข12ครับ60ครึ่งโหลแล้วครับนาพูน คู่ต่อไปU12นะครับทุ่งโฮกับกอกวินครับเตรียมความพร้อมที่ข้างสนามในเวลานี้ได้เลยนะครับ และถ้าเกิดทีมไหนยังไม่ได้ไปตรวจหลักฐานนี่ไปที่กองอำนวยการได้เลยนะครับนำบัตรประจำตัวประชาชนนะครับไปตรวจหลักฐานได้เลยนะครับถ้าเกิดทีมไหนยังไม่ได้ตรวจหลักฐานนะครับ เอาละครับไปต่อครับ ต้นข้าวเอารอ ครับรอนี่ครับเอานี่ครับแหหลอกล่อคู่ต่อสู้ครับ เอาน้องซิม ไปต่อครับ น้องซิม เอาจ่ายมาแล้วครับ แล้วก็เคลียร์ทิ้ง ทุ่มบอลครับทุ่มบอลมา เดี๋ยวคู่ต่อไปจะได้ดูเจ้าบ้านแล้วนะครับก็คือซุ้มไก่กอกวินเอ็กสทดิชชาออนนะครับ เจอกับทุ่งโฮงครับ ติดเซฟ ออเดอร์ เอาไปต่อ รับบอลไปได้ครับ ก็ถือว่าทำเต็มที่แล้วครับสำหรับจอมพลังครับ แต่ก็ต้องยอมรับครับนาพูนี่มาตรฐานอยู่แล้วครับโอ้เรียกว่าไปบอลเด็กนี่ตลอดเลยครับออเดอร์ครับเจติดเซฟซ้ำได้หรือเปล่าออเดอร์โอ้โหออเดอร์ต้องหาเพื่อนเลยครับเอาน้องซิม น้องซิมครับ ต้นข้าวครับมาแล้วครับต้นข้าวยิงติดครับ ออกข้างโอ้โหนี่ครับเอาเปลี่ยนตัวครับ ก็ส่งเอาน้องทันลงมาครับเบอร์20เอาละครับทุ่มบอลครับ เอาจะทุ่มไปใครครับเอาเดี๋ยวทุ่ม แม่จะทุ่มครึ่งหลังหรือทุ่มไปข้างหน้านะโอ้โหเอาแล้วครับ นี่ครับออเดอร์ยิงติดครับได้แต่มุม อ๋อนี่แหละครับคือเต็มที่แล้วครับสำหรับจอมพลังครับเป็นกำลังใจให้ครับแต่ยังเหลืออีก2นัดให้ได้ลุ้นกันครับ แต่นาพูนี่ก็แน่นอนอยู่แล้วครับโอ้มาตรฐานนี่แน่นอนครับเรียบร้อยครับ เป็นน้องออเดอร์อีก1ประตูครับขณะนี้นาพูนนำไป 7-0 แล้วก็หมดเวลาเลยครับกลับไปว่าโรงเรียนบ้านนาพูนก็เอาชนะ อนุบาลจรุนรรัตนาคาร X จอมพลัง XC ไปอย่างขาดลอยครับ7-0ยินดีกับผู้ชนะเป็นกำลังใจผู้แพ้ครับ